สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบตตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์อะตอมนะครับ แบรนด์อะตอมจะเป็นเจ้าของที่ขายครับ บริษัทที่นำเข้าก็จะเป็นบริษัทเดียวที่ขายเว็บเซลครับ เขาอาจจะอาจจะสร้างแบรนด์ใหม่นะครับไว้ในใจนะครับ เป็นอะตอมนะครับ L ศูนย์ สอง นะครับ อันนี้เป็นลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ครับ ความจุเซลล์ไว้ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เนาะ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เอานะครับ เดี๋ยวดู discharge ที่เขา บอกไว้หน่อยนะครับ discharge continue discharge อยู่ที่ เจ็ด แอมป์นะครับ ก็จะเป็นรุ่นกลางๆนะครับ ไม่ได้จ่ายไฟแรงมากนะครับ แต่ว่า เจ็ด แอมป์เนี่ยก็เพียงพอที่จะใช้กับงานลำโพงนะ งานแบตเตอรี่มอจักรยานของเด็กอะสบายๆเลยนะครับ เหลือเฟือนะ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะครับ ตอนนี้อันนี้เป็นค่าเป็นเครื่องวัด internal resistance นะครับ ไอ อาร์ นะครับ ตอนนี้วัดออกมาได้นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ มิลลิโอห์มนะครับ ถือว่าเป็นตัวกลางๆนะครับ ไม่ได้แบบ ว้าวมากนะครับ แต่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ที่ผมเคยเจอก็จะประมาณ ยี่สิบ ไม่เกิน สามสิบ โดยประมาณนี้ น้อยมากนะครับ ก็จะเป็นตัวที่แบบแพงจริงๆอ่ะ ตัวเป็นตัว High Density หรือความจุสูงๆครับ อาจจะมีสัก ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง โดยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นกลางๆเนาะ แรงดันแบตตอนนี้ก็ สี่จุดหนึ่งเก้า ครับ ผมชาร์จเต็มแล้วนะครับ เพื่อที่จะไป step ต่อไปก็คือจะไป ดูดึงความจุดูนะครับ ว่าออกมาประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ผม ใช้ทดสอบความจุของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวต่อปลั๊กเสร็จแล้วผมจะ test เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะใส่ ตัวแบตเข้าไปในรางของผมก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะ มา ดูนะครับว่า มัน discharge ออกมาได้เท่าไหร่นะครับ discharge ก็คือการคายประจุของเขานั่นเองนะครับ ว่าเขาสามารถทำได้เท่าไหร่นะ ซึ่งตรงนี้บอกไว้ เจ็ด แอมป์นะครับ ผมก็จะลองที่ เจ็ด แอมป์เลยนะครับ ใส่ตัวแบตเข้าไปในรางเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งนะครับ เจ็ด แอมป์นะครับ ดูนะครับ เห็นตัวเลขไหมครับ เดี๋ยว เจ็ด แอมป์ เจ็ด แอมป์เรา test เลยนะครับ เจ็ด แอมป์มาดูกันครับ ทำได้ไหมนะครับ ผมจะดึงสักหนึ่งนาทีนะครับ ได้เห็นไหมครับ นี่กระแสนะครับ เจ็ด แอมป์นะครับ ดึงต่อเนื่องได้สักหนึ่งนาทีผมก็โอเคแล้วครับ เพียงพอนะครับ จริงๆมันดึงยาวๆได้แหละครับ แต่มันก็ขี้เกียจเทปยาวครับ แค่นี้เราก็รู้แล้วครับ อ่า ดึงได้ครับผม เจ็ด แอมป์นะครับ ทำได้ครับ อ่า เพิ่มเติมให้ครับ เดี๋ยวไปที่ลองสัก สิบ แอมป์จะไหวไหมนะครับ สิบ แอมป์ได้นี่ก็เหลือๆเลยครับ ครับ ลอง สิบ แอมป์นะครับ สิบ แอมป์ดูนะครับ ยังทำได้นะครับ แต่แบตก็จะร้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ อุ่นๆขึ้นมาหน่อย จริงๆ สิบ แอมป์ก็ได้นะครับเนี่ย โอ้ยเหลือๆเลยครับ แต่ว่าแรงดันเขามันจะตกลงมาหน่อยนะครับ เวลาเราดึงสูงขึ้น เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อ่ะ เจ็ด แอมป์ทำได้นะครับ สิบ แอมป์ทำได้นะครับ เยี่ยมนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะไปสู่ขั้นตอนการ test ความจุให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะออกมาที่เท่าไหร่นะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนก้อนเข้านะครับ เพราะว่าการ test ความจุผมต้องการความแม่นยำนิดนึง ผมก็จะใช้ก้อนใหม่นะ ก้อนที่สองนะครับ ซึ่งชาร์จไปเต็มที่แล้วนะครับ เข้าไป test ดูนะครับ คราวนี้ผมใส่ก้อนใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะเคลียร์ค่าความจุเดิมนะครับ คราวนี้ผมจะ test ดูความจุนะ ว่าออกมาได้ที่เท่าไหร่ โดยปกติการ test ความจุก็จะใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุที่เขาเซิร์ฟมานะครับ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ อ๋อ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ แล้วก็จะดึงยาวๆครับ น่าจะใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมง สาม ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำอะผมว่านะครับ อ่า ก็จะ test เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ผมดึงแล้วนะครับ ผมตั้ง cut off อยู่ที่ สองจุดห้า โวลต์นะครับ ปล่อยทำงานไปนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูความจุตรงนี้ว่าจะออกมาที่เท่าไหร่เนาะ จะดีเหมือนรุ่นเก่าๆที่เขาเคยขายกันไหมนะครับ ผมเป็นคนรีวิวตรงๆนะครับ ตรงนี้ไม่ได้รับค่าโฆษณาใดๆเลย ก็จะ test เพื่อเอามาใช้ด้วยนะครับ เห็นเขาได้มอกด้วย อะตอมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน แอล ศูนย์ สอง นะ ผมคาดหวังไว้สัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าได้ตามนี้ผมโอเคเลยครับ ถือว่าเยี่ยมเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบเกือบห้าชั่วโมงครับ ห้าชั่วโมงนิดๆนะครับ เกือบเกือบเช้าผมตื่นมานะครับ วัดอยู่นะครับ ความจุได้เลยครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิแอมป์ ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าสักพักก็คงตัดแล้ว นี่ครับ ตอนนี้ก็ตัดแล้วนะครับ ห้าชั่วโมงหกนาทีนะครับ ความจุออกมาที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์อนะครับ โอเค สุดยอดครับ ตรงเป๊ะครับผม เกินมานิดนะครับ โอ้ เป็นแบตที่ดีเลยครับ ความจุตรงครับ ยี่ห้อ ATOM แอล ศูนย์ สอง นะครับ นี่โลโก้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักแปะลิงก์ให้นะครับ เพื่อนๆไปหาซื้อได้ครับ